สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงจอห์นนี่ NCT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ในก่อนหน้านี้เราได้มีการทำคลิปไปเกี่ยวกับการไปร่วมงาน Met Gala ของปี 2022 และจอห์นนี่นั้นก็เป็นศิลปินคนที่ 3 นะครับในค่าย SM ที่ได้เข้าร่วมงาน Met Gala และในการเข้าร่วมงาน Met Gala ครั้งนี้ของจอห์นนี่นะครับก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจากแฟนคลับนะครับแล้วก็แฟนๆชาวเกาหลี รวมไปถึงสื่อมวลชนต่างๆนะครับที่อยู่ในงานนั้นจอห์นนี่เนี่ยก็ได้รับแสงมากๆเลย แต่ละคนนั้นเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็รุมถ่ายรูปจอห์นนี่กันเป็นอย่างมากแถมจอห์นนี่นั้นเนี่ยก็ได้กระทบไหล่ศิลปินดาราคนดังมากมายเลยนะครับในงานครั้งนี้เรียกได้ว่าการไปครั้งนี้ของจอห์นนี่ NCT นั้นไปเพื่อเฉิดฉายมากๆเลยจริงๆนะครับเมื่อพูดถึงงาน Met Gala นะครับก็คงจะไม่นึกถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องราวของการแต่งตัวนะครับของศิลปินดารานักแสดงต่างๆ ที่ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ แต่ละคนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าแต่งตัวกันมาสุดฤทธิ์มากๆ เพื่อมาประชันกันในงานครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิงเอง และในฝั่งผู้ชายครั้งนี้นะครับก็มีศิลปินดารานักแสดงชื่อดังมากมายเลยที่เข้าร่วมงาน Met Gala และแต่ละคนนั้นเนี่ยก็แต่งตัวมากันอย่างเต็มที่มากๆ แต่ว่าสำหรับจอห์นนี่นั้นนะครับก็มาในลุคที่เท่ๆ cool ๆหรูๆเรียบๆหรูๆแพงๆเลยนะครับกับลุค all black นะครับที่เป็นโค้ทตัวยาว แล้วก็เพิ่มความเซ็กซี่เข้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยการแหวกกระดุมเนี่ยที่เหลือเพียงแค่เม็ดเดียวโชว์ซิกแพคแล้วก็แผงอกของจอห์นนี่นะครับที่มีcharisma ที่เซ็กซี่มากๆ และในงาน Met Gala ครั้งนี้ก็ได้มีการจัดอันดับ Top 5 Men Mention นะครับของ The Met Gala 2022 มีทั้งฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายเลยนะครับสำหรับ Top 5 ในฝั่งผู้ชายเนี่ยจอห์นนี่ของเรานะครับก็ติดอันดับในครั้งนี้ด้วย โดยจอห์นนี่จาก NCT นั้นนะครับมีการกล่าวถึงหรือว่ามีการพูดถึงในงาน Met Gala ครั้งนี้เนี่ยมากถึง 240,000 กว่าครั้งนะครับ โดยมี Blake Lively นะครับกล่าวถึงจอห์นนี่ไปด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 200,000 กว่าครั้งเลย และนอกจากนั้นเนี่ยจอห์นนี่ของเรานะครับก็ได้มีการอัพ Instagram Story ส่วนตัวของตัวเอง เพื่อพูดคุยกับแฟนๆ แล้วก็บอกกับแฟนๆ ว่า NCT Sense are the best ซึ่งการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับก็เป็นการจัดอันดับมาจากบริษัทวิจัยการตลาดชื่อดังเลยของทางสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือ NetBase Quiz นะครับของสหรัฐที่ได้มีการเผยแพร่การจัดอันดับผู้เข้าร่วมที่มีการกล่าวถึงหรือว่าถูกกล่าวถึงมากที่สุดบนโลกโซเชียลมีเดียในงาน Met Gala นั่นเอง ซึ่งจอห์นนี่ของเรานะครับก็ติดอันดับนี้มาด้วยด้วยการค้นหาหรือว่าการพูดถึงเนี่ยมากที่สุดถึง 240,000 กว่าครั้ง นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีดาราศิลปินชื่อดังมากมายเลยนะครับที่ติดอันดับนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นชอลส์แมนเดสหรือว่าจะเป็นไรอันเรโนลส์นะครับก็ติดอันดับในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วยเรียกได้ว่านอกจากจะได้กระทบไหล่ศิลปินดาราดังระดับโลกแล้วนะครับจอห์นนี่นั้นก็ยังได้ยืนร่วมโพลการจัดอันดับครั้งนี้คู่กันกับศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกเช่นกันเหล่าแฟนๆเนี่ยก็คงจะปลื้มแล้วก็ภูมิใจในตัวจอห์นนี่ NCT กันมากเลยนะครับที่ได้เป็นศิลปิน K-pop เพียงหนึ่งเดียวที่ได้ไปร่วมงาน Met Gala ประจำปี 2022 นี้แถมยังมีคนพูดถึงมากมาย และลุคนั้นก็ออกมาดีมากๆ เซ็กซี่แบบหรูแบบแพงมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของจอห์นนี่และก็ NCT นั้นอย่าลืมมาเป็นกำลังใจ แล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีให้กับจอห์นนี่กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครชอบจอห์นนี่ลุคนี้กันบ้างเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ